เฟส3ล่าสุด กลุ่มเฟส1เฟส2ล็อกสิทธิ์ให้ได้เฟส3ชัวร์คนใหม่ต้องลงทะเบียนมี 2 ช่องทางดังนี้ครับ ล่าสุดตอนนี้ประกาศทางการครับจากทางของราชการเลยนะครับผมอันนี้คือแบบของจริงนะฮะจากเพจนะ Facebook ไทยคู่ฟ้านะฮะล่าสุดมาตอนนี้เลยนะนี่ผมรีบจัดทำคลิปมาให้ทุกท่านได้รู้กันก่อนใครนะครับ โดยครับกลุ่มเฟส1เฟส2เนี่ยมีการล็อกสิทธิ์ให้ได้เฟส3ชัวร์ๆก็คือคุณไม่ต้องไปแข่งขันนะฮะลงทะเบียนใหม่แล้วนะฮะ เรียกได้ว่าไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ได้เฟส3ชัวร์ๆไปเลยนะครับผมเรียกว่านับว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับล็อกสิทธิ์ให้คุณเรียบร้อยส่วนคนใหม่ครับต้องลงทะเบียนมี2ช่องทางดังนี้ครับเดี๋ยวผมจะ เล่ารายละเอียดจากเพจไทยคู่ฟ้ามาให้ดูกันครับนี่ครับคือเพจของไทยคู่ฟ้าเขาบอกว่าดีเดย์14 มิถุนายนนี้นะเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3ครับให้ทุกท่านเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมในการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3ที่ครอบคลุม31ล้านคนซึ่งจะเป็นการใช้จ่ายลักษณะร่วมจ่ายครับ โดยรัฐจะสนับสนุนเนี่ยในอัตรา50%ของการใช้จ่ายหรือไม่เกิน150 บาทต่อวันวงเงินรวม 3,000 บาทตลอดโครงการระยะเวลาเนี่ยก็คือกรกฎาคมถึงธันวาอันนี้ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ทุกคนรอติดตามกันตอนนี้ก็คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งในเฟสที่1เฟส2ไปแล้วเนี่ยจำนวน15ล้านคนครับนี่ครับตรงนี้คือจุดเด่นเลยฮะโอ้โหดีใจมาก ผมดีใจแทนทุกท่านด้วยนะครับนี่ครับไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ครับเห็นไหมครับตรงนี้เด่นๆเลยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เพียงกดยืนยันรับสิทธิ์เพียงกดยืนยันรับสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเป๋าตัง หมายถึงว่าคุณไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะฮะกดยืนยันรับสิทธิ์ในแอปเป๋าตังแล้วรับเงินได้เลยครับโอ้โหชิลมากเลยฮะ ซึ่งตรงนี้ครับเราคงต้องรอกันก่อนนะครับว่ากดยืนยันรับสิทธิ์เนี่ยจะเปิดให้กดวันไหนอันนี้ยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ประกาศมาแบบนี้ก็โล่งใจกันไปครับไม่ต้องไปลงทะเบียนแข่งขันกับใครอีกแล้วไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับได้สิทธิ์ไปเลยกลุ่มเฟส1เฟส2นะฮะรีบแชร์คลิปนี้ส่งไปให้หลายท่านดูได้เลยนะครับ ต่อไปครับในกลุ่มที่2ครับคือกลุ่มผู้ที่ยังไม่ได้สิทธิ์คนละครึ่งมาก่อนเลยฮะกระทรวงการคลังเนี่ยจะเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมอีก16ล้านสิทธิ์นะฮะในวันที่14มิถุนายน64เป็นต้นไป อีก16ล้านคนนี้ใครจะเป็นได้นี่ใครจะได้เข้ามานะครับคุณก็จะต้องลงทะเบียนนะฮะอันนี้คือมีการแข่งขันหน่อยแต่จำนวนคนเนี่ยเปิดเยอะครับ16ล้านคนดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมาตั้งแต่เช้า6โมงเช้าเนี่ยโอกาสที่คุณจะได้สิทธิ์มีสูงมากนะครับมาตั้งแต่เช้าเลยโดยลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะฮะหรือเว็บไซต์คนละครึ่ง .com ครับตั้งแต่เวลา6โมงถึง4ทุ่มแต่มันเต็มก่อน6ก่อน4ทุ่มอยู่แล้วครับ6โมงบางที8โมงก็เต็มแล้วฮะหรือบางที9โมงก็เต็มแล้วนะฮะ ภายในก่อนเที่ยงอ่ะเต็มแน่นอนนะครับย้ำกันอีกครั้งครับว่ามาตรการเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้สามารถเลือกรับสิทธิ์ได้เพียงมาตรการเดียวตรงนี้หมายความว่า คนที่เอาคนละครึ่งไม่ว่าจะเฟส1เฟส2กลุ่มเก่าหรือจะเป็นกลุ่มใหม่เฟส3ผู้สามารถเลือกเอาโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ที่ให้ 7,000 บาทได้ คุณสามารถเลือกได้ครับว่าจะเอาอะไรนะครับถ้ากลุ่มเก่าเนี่ยจะเอายิ่งใช้ยิ่งได้คุณก็แค่ไปกดสมัครยิ่งใช้ยิ่งได้ครับและไม่ต้องกดยืนยันรับสิทธิ์ส่วนถ้าเป็นกลุ่มใหม่คุณก็สามารถเลือกโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ได้เลยโดยไม่ต้องลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในวันที่14นี้14มิถุนายนนะครับแต่ไปลงทะเบียนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้แทนครับ แต่ยิ่งใช้ยิ่งได้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า คุณได้เงินสูงสุด 7,000 ก็จริงแต่ต้องใช้เงินกว่าจะได้เงินคืนมา 7,000 เนี่ยต้องใช้เงินถึง 60,000 บาทนะฮะซึ่ง ก็จะมีไม่ค่อยเยอะนะครับไม่ค่อยมีหลายท่านหรอกครับที่จะใช้มีเงินเยอะขนาดนั้นในการใช้จ่ายก็ต้องเป็นคนที่มีเงินเก็บนะครับก็ต้องลองรีดดูแล้วครับว่าคุณจะเอาโครงการไหนครับโดยคุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งในเฟสที่3นะครับก็จะมีเป็นบุคคลคนไทยนะฮะสัญชาติไทยมีบัตรประจำตัวประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไปนะฮะตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปและไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กรณีผู้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส3แล้วนะครับหากต้องการจะเปลี่ยนไปรับสิทธิ์อันนี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับจะต้องยืนยันรับสิทธิ์ยิ่งใช้ยิ่งได้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะภายในวันที่ 28 นะครับผมก็ต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ยิ่งใช้ได้ผ่านแอปเป๋าตังนะครับผม ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ยิ่งใช้ยิ่งได้ผ่านแอปเป๋าตังได้เลยนะวันที่ 28 มิถุนายนซึ่งถือเป็นการสละสิทธิ์โครงการ ให้รับสิทธิ์เดิมทันทีก็คือสละสิทธิ์โครงการอื่นแล้วก็มาเอายิ่งใช้ยิ่งได้นะครับบอกอันนี้คือเพจเห็นไหมครับไทยคู่ฟ้ารวมไทยสร้างชาติรวมต้านโควิด -19 นะครับสามารถไปติดตามที่เว็บไซต์ ThaiGov นะครับผม THAIGOV Thai Government นะครับผมนี่เป็นชื่อย่อก็คือไทยคู่ฟ้าเพจของรัฐบาลแน่นอนครับเพจของภาครัฐนะฮะไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับผมไทยคู่ฟ้า สามารถติดตามกันได้นะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดแล้วนะครับดีใจกันไหมครับเพื่อนพี่น้องที่ติดตามข่าวนี้กันอยู่นะครับผมก็ดีใจไปด้วยนะครับรอลุ้นกันไปนะครับล่าสุดก็คือกลุ่มเก่าไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ได้สิทธิ์ไปเลยกลุ่มใหม่ต้องลงทะเบียนใหม่มีเปิด16ล้านคนครับข้อมูลก็เป็นแบบนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับถ้าเกิดคุณมีคำถามอะไรเพิ่มเติมพิมพ์บอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ผมพร้อมจัดทำคลิปมาให้คุณครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องลาไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ